วันนี้นะคะประเด็นหลักที่เราจะมาพูดคุยกันคือเรื่องของโควิด -19 สายพันธุ์แอฟริกา มาสรุปแล้วมาทำความเข้าใจหน่อยนะคะว่าไอ้เจ้าสายพันธุ์แอฟริกาเนี่ยมันแพร่ระบาดได้ไวแล้วก็ดุมากกว่าสายพันธุ์อื่นจริงหรือเปล่านะคะอย่างจากที่เราทราบกันดีว่าตอนนี้เราพบผู้ติดเชื้อที่มีคลัสเตอร์สายพันธุ์แอฟริกาใต้นะคะระบาดอยู่ที่นราธิวาสอำเภอตากใบเนาะตอนแรกเนี่ยเราพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์นี้3คนด้วยกันนะคะซึ่งจากคลัสเตอร์นี้ส่งผลให้มีผู้ติดเชื้ออีก80กว่าคนแล้วก็ยังเป็นผู้เสี่ยงอีกหลายร้อยคนเลยนะคะจุดเริ่มต้นมาจากครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ลักลอบเข้าประเทศไทยผ่านทางพรมแดนธรรมชาติใช่ไหมเมื่อประมาณช่วงสงกรานต์นะคะเดือนที่แล้วแอบลักลอบเข้ามาจากมาเลเซียนะคะโดยพอเข้ามาแล้วเนี่ยก็มีการพบปะกันในครอบครัวนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามีอาการไข้อาเจียนปวดท้องเนี่ยประมาณปลายเดือนเมษายนไปหาหมอหลายครั้งนะคะไปหาหมอตามคลินิกโอคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ตรวจโควิดหรือเปล่าเพราะไปหาหมอตั้งแต่ประมาณ27 เมษาแต่กว่าจะทราบผลว่าติดโควิดเนี่ยคือ4 พฤษภาคมซึ่งทางครอบครัวเนี่ยก็คือภรรยาแล้วก็ลูกชายของผู้ติดเชื้อเนี่ยเดินทางกลับประเทศมาเลเซียไปแล้วนะคะแต่ตัวผู้ชายเนี่ยเพิ่งตรวจพบว่าติดโควิดวันที่4 พฤษภาแน่นอนล่ะว่าระยะเวลากว่าจะทราบว่าติดเชื้อเนี่ยก่อนหน้านั้นเขาเจอเครือญาติค่ะคุณมันก็เลยอะไรมันเกิดการกระจายนะคะไปในหลายวงเลยเพราะเขาไม่รู้ว่าติดโควิดแล้วเนี่ยมีการรวมกลุ่มกันตอนนี้ทำให้มีผู้ติดเชื้อทั้งหมดไปใน80กว่าคนแล้วนะคะแต่ว่าใน80คนนี้ยังไม่ได้มีการยืนยันหรือว่าตรวจว่าเป็นสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนาะแต่ว่ามีผู้ติดเชื้อต่อก็ถือว่าเป็นคลัสเตอร์ใหม่ ทีนี้ทำให้เราต้องตั้งข้อสังเกตและต้องทำความรู้จักมากขึ้นว่าสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ยมันคืออะไรมันเป็นยังไงนะฮะ มาดูกันตอนนี้เนี่ยจากทางข้อมูลจากทางคุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑานะฮะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคอุบัติใหม่ของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยท่านให้ข้อมูลไว้ท่านเปรียบเปรยโควิด -19 สายพันธุ์แอฟริกาใต้ว่าเป็นเจ้าพ่อเบอร์หนึ่งแล้วบอกว่าสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยเป็นเด็กอนุบาลไปเลยนะฮะเป็นสายพันธุ์ที่ระบาดได้ไว ติดเชื้อแล้วจะมีอาการรุนแรงที่สำคัญดื้อต่อวัคซีนทุกชนิด อันนี้จากหมอทีพูดนะคะ ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าตอนนี้เราเป็นแหล่งรวมสายพันธุ์ไปแล้วไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอินเดียแอฟริกา รอแต่จะมีสายพันธุ์ไทยเองโอ้อันนี้โอ้ฟังแล้วก็แอบกังวลเหมือนกันนะว่ามันจะเกิดการระบาดจนเกิดสายพันธุ์ไทยหรือเปล่าแต่ตอนนี้ยังไม่มีเนาะซึ่งสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ยพบครั้งแรกนะคะที่อ่าวเนลสันแมนเดลานะคะที่แอฟริกานั่นแหละประมาณช่วงตุลาคมปีที่แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ระบาดไปใน60กว่าประเทศทั่วโลก ทำไมวัคซีนโควิด -19 ตอนนี้ที่มีอยู่ถึงไม่ได้ผลมันมีข้อมูลอย่างเงี้ยนะคะคือ กลุ่มทางด้านกลุ่มพันธมิตรโควิด-19 Network Investigation หรือว่า CONI เนี่ยโอ้ไม่รู้อ่านชื่อย่อเขาถูกหรือเปล่า CONI นะฮะเขาลงไปสอบสวนโรคในพื้นที่อำเภอตากใบด้วยซึ่งกลุ่มนี้เขาเชี่ยวชาญเรื่องโควิดใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าเชื้อตระกูลเนี้ยโควิดสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ยมันมีการกลายพันธุ์ในหลายจุดซึ่ง1จุดเนี่ยมันไปกลายพันธุ์ตรงบริเวณตำแหน่งที่มันมีผลต่อภูมิคุ้มกันของร่างกายมนุษย์ทำให้ ภูมิคุ้มกันของมนุษย์เนี่ยตรวจจับมันได้ยากขึ้น มันบอกอย่างเงี้ยแล้วรวมทั้งมันไปกลายพันธุ์อีกจุดหนึ่งที่ทำให้ตัวหนามแหลมๆของโควิดสามารถจับกับ receptor บนเซลล์ของมนุษย์ได้ง่ายขึ้น สรุปก็คือ ภูมิคุ้มกันร่างกายเราหามันได้ยากขึ้นและยังจับกับตัวรับเชื้อในร่างกายเราได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ นี่จึงเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมไอ้เจ้าโควิด -19 สายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ยเขาถึงบอกว่ามันหลบหลีกภูมิคุ้มกันได้เก่งแล้วก็วัคซีนเนี่ยอาจจะไม่ได้ผล ก็ด้วยประการฉะนี้แหละค่ะ ซึ่งแต่คุณหมอก็บอกนะคะว่าไม่ได้หมายความว่าวัคซีนที่มีเนี่ยจะใช้ไม่ได้เพียงแต่ต้องเพิ่มอัตราส่วนของประชาชนผู้ได้รับวัคซีนให้สูงขึ้นเพื่อก่อให้เกิดภูมิคุ้มกันระดับประชากร อันนี้เป็นข้อมูลจากคุณหมอฟังดีๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าประสิทธิภาพที่อาจจะลดลงแล้วก็ไม่ต้องฉีดกันเลยวัคซีนไม่ได้นะคะวัคซีนที่มีก็ยังต้องเร่งฉีดให้กับประชาชนต่อไปแต่ต้องฉีดให้กับประชาชนแบบปูพรมครอบคลุมประชาชนมากขึ้นเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่นั่นเอง มีข้อมูลนะคะจากหมอศิริราชศาสตราจารย์นายแพทย์มานพพิทักษ์ภากรนะคะพูดถึงวัคซีนตัวไหนล่ะที่น่าจะมีประสิทธิภาพสูงสุดกับเจ้าเชื้อสายพันธุ์แอฟริกาใต้ท่านบอกว่าไฟเซอร์ และอาจรวมถึงโมเดอร์นาแล้วก็จอห์นสันแอนด์จอห์นสันแล้วก็โนวาแวคอ่ะโหอ่านผิดขออภัยนะฮะแต่ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างแอสตราเซเนกากับซีโนแวคที่เรามี หมอมานพบอกว่าแอสตราเนี่ยมีผลกับเชื้อแอฟริกาใต้เนี่ย 10.4% เท่านั้นเอง และถ้าเทียบกับซีโนแวคท่านบอกว่าแอนติบอดีที่เกิดขึ้นหลังฉีดแทบไม่ได้ผล อันนี้จากที่คุณหมอมานพพูดนะคะ ก็เลยแนะนำบอกว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะแนะรัฐบาลว่าตอนนี้ต้องเร่งนโยบายในการนำเข้าวัคซีนให้หลากหลายยี่ห้อมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาหรือว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันให้เพียงพอถ้าปล่อยให้สายพันธุ์แอฟริกาใต้มาระบาดในไทยเนี่ยน่าดูเลยเพราะ2วัคซีนที่เรามีเนี่ยคุณหมอก็บอกตรงๆว่ามันอาจจะไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอนะคะ เราก็ต้องรอดูต่อไปว่า ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาจะเข้ามาเมื่อไหร่นะฮะตอนนี้ก็ยืนยันนะคะว่าสายพันธุ์ที่ดื้อต่อวัคซีนแล้วก็แอนติบอดีร่างกายเราที่สุดคือสายพันธุ์แอฟริกาใต้ B1351 รองลงมาคือบราซิลนะคะทีนี้แต่ ถึงแม้ว่าคุณหมอธีรวัฒน์จะบอกว่าแอฟริกาใต้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ระบาดไวเป็นสายพันธุ์ที่ดื้อต่อภูมิคุ้มกันมากที่สุดเป็นสายพันธุ์ที่น่ากลัวมากที่สุดติดเชื้อง่ายอาการรุนแรงที่สุดมีข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะคะที่พูดไม่ตรงกันคือนักไวรัสวิทยา ท่านคือดร.อนันต์จงแก้ววัฒนานะคะเป็นนักไวรัสวิทยาจากไบโอเทคท่านให้ข้อมูลแบบนี้เดี๋ยวโอมาพูดให้ฟังแล้วกันแต่ว่าทุกคนจะเชื่อหรือไม่อะไรยังไงเนี่ยแล้วแต่เองนะคะแต่เป็นข้อมูลที่ท่านโพสต์จริงๆบน Facebook คือท่านบอกว่าสายพันธุ์แอฟริกาใต้ติดง่ายติดไวกว่าจริงเหรอ ต้องไปดูข้อมูลนะคะในประเทศที่มีการแพร่ระบาดเยอะๆหลายสายพันธุ์ก็คือสหราชอาณาจักรหรือว่า UK ก็คืออังกฤษนะคะพบสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ยกระจายอยู่ในประเทศนานแล้วแต่สายพันธุ์ที่ระบาดหลักเยอะที่สุดยังคงเป็นสายพันธุ์อังกฤษ B117 นั่นเองส่วนสายพันธุ์รองยังคงมีการแทนที่ด้วยสายพันธุ์อินเดียนะคะ แล้วท่านก็เปิดชาร์ตให้ดูนะบอกว่าให้เราสังเกตว่าสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ยถ้าแพร่กระจายสู้สายพันธุ์อังกฤษหรือว่าอินเดียไม่ได้ตัวเนี้ย ก็จะไม่พบว่าเป็นตัวที่สร้างปัญหาอันนี้คุณหมอก็เผยชาร์ตให้ดูนะคะถ้าเราสังเกตอันนี้ชาร์ตการระบาดในสหราชอาณาจักรนะคะ จะเห็นว่าอันนี้เป็นเดือนเนาะจากเดือนกุมภานะคะ2021 จนถึงเดือนพฤษภานะคะเราจะเห็นว่าสีน้ำเงินเนี่ยคือปริมาณการระบาดของโควิด -19 นะคะสายพันธุ์อังกฤษ B117 เนาะมันเยอะมากเลยสีแดงที่เห็นอันนี้คือการระบาดนะคะของ สายพันธุ์อินเดียแล้วก็แถบสีเหลืองข้างหลังเนี่ยโอ้เข้าใจว่ามันเยอะกว่าสายพันธุ์อินเดียนิดนึงนะคะอันเนี้ยคือสายพันธุ์เซาท์แอฟริกาหรือว่าแอฟริกาใต้นั่นเองนะคะจะเห็นว่าสัดส่วนการระบาดที่ครองแชมป์สูงสุดยังคงเป็นสายพันธุ์อังกฤษ B117 นั่นเองนะคะ อันนี้โอเอาข้อมูลเอากราฟจาก นักไวรัสวิทยามาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็แล้วกัน แล้วก็ไปดูอีกหนึ่งกราฟนะคะก็คือในอินเดียที่เรารู้กันดีว่าตอนนี้อินเดียก็เผชิญกับสายพันธุ์อินเดียระบาดหนักมากแล้วยังมีการกลายพันธุ์อีกนะนี่อันนี้คือกราฟในอินเดียนะคะถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเราจะเห็นนะคะว่ากราฟที่พุ่งสูงขึ้นอันนี้คือช่วงเดือนเมษาแล้วก็พฤษภานะคะเมษากับพฤษภาจะเป็นสีม่วงสีม่วงอ่อนๆแบบนี้ก็คือสายพันธุ์อินเดีย2ฟืบ สูงมากเห็นไหมฮะระดับผู้ติดเชื้อคือเพิ่มขึ้นแบบกราฟแบบแนวตั้งเลยนะคะอันนี้สายพันธุ์อินเดีย2เนาะส่วนสีม่วงนี้นะคะสีม่วงนี้คือ B16171 คือสายพันธุ์อินเดียดั้งเดิมนี่ก็จะเห็นว่ายอดจะลดลงมานะคะส่วนสีส้มอันบนสุดนี่คือสายพันธุ์อังกฤษนั่นเองเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ระบาดหนักในอินเดียก็ยังคงเป็นสายพันธุ์อินเดีย2นะคะ ส่วนสายพันธุ์แอฟริกาใต้อยู่ไหนวะเดี๋ยวขอหาก่อนอ้อสีฟ้านี่อันนี้เลยนะคะปริมาณการติดเชื้อของสายพันธุ์แอฟริกาใต้ในอินเดียนะคะเราจะเห็นว่าต่ำมากแตกต่างจากอันนี้สายพันธุ์อินเดีย2เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจากข้อมูลนี้บอกอะไร ก็คือจะบอกว่าใน2ประเทศที่มีการระบาดหนักๆแล้วก็มีไวรัสทั้ง3ตัวระบาดก็คือที่อังกฤษแล้วก็อินเดียเนี่ยจะเห็นว่าตัวที่ระบาดหนักสุดยังคงเป็นสายพันธุ์อังกฤษและสายพันธุ์อินเดีย2นะคะไม่ใช่สายพันธุ์เซาท์แอฟริกาใต้แต่อย่างใด นะอ่ะ ข้อมูลก็ แอบ ค้านกันเบาๆนะคะหรือถ้าไม่ค้านกันเนี่ยในมุมประชาชนอย่างโอเนี่ยก็ยังแอบรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วโอจะเชื่อไหนดีแต่ว่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดละกันถือว่าโอมาอธิบายทุกคนเข้าใจก่อนแล้วถ้าหลังจากนี้มีคำอธิบายเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆกันละกันนะคะแต่ให้รู้ไว้ว่าสรุปแล้วก็คือสายพันธุ์แอฟริกาใต้หลบหลีกภูมิคุ้มกันของร่างกายมนุษย์เก่งเพราะมันมีการกลายพันธุ์ในตำแหน่งนั้นพอดีแล้วก็จับกับตัวรับเชื้อของมนุษย์ได้ดีมากกว่าอังกฤษแล้วก็อินเดียแต่สายพันธุ์อังกฤษแล้วก็อินเดียเนี่ยยังคงเป็นสายพันธุ์ที่มีการแพร่ระบาดได้ไวมากๆแต่ไม่ว่าจะพันธุ์ไหนเราก็ต้องระวังหมดนะคะ <laughs> อ่ะอันนี้ก็คือข้อมูลนะคะสำหรับของสายพันธุ์แอฟริกาใต้นั่นเองนะคะ
กักตัวไม่กักใจ สู้โควิดไปด้วยกัน